เครื่องหมายอัศเจรีย์2อันเครือข่ายข่าวปลอมจากรัสเซียกำลังท้าทายประชาธิปไตยมอลโดวาอย่างตรงไปตรงมา แต่จุดนี้แหละที่หลายคนมองข้าม นักข่าว BBC สวมรอยแฝงตัวเข้าไปค้นพบว่ามีเครือข่ายหนึ่งได้รับเงินทุนจากทางการรัสเซียเพื่อขัดขวางการเลือกตั้งในมอลโดวา รัฐเล็กๆทางยุโรปตะวันออกที่มีพรมแดนทับซ้อนทั้งยูเครนและโรมาเนียการแทรกแซงครั้งนี้ไม่ได้อยู่แค่บนเวทีการเมือง หรือสื่อทีวีแต่บุกทะลวงผ่านโซเชียลมีเดียและกลุ่มแชทลับอย่างเทเลแกรม วิธีการปฏิบัติการของเครือข่าย recruit คนท้องถิ่นในชื่อสัมมนาออนไลน์ลับ อ้างเตรียมทักษะความเป็นผู้นำตั้งแต่หัวข้อก้าวจากครัวสู่ทำเนียบประธานาธิบดี จนถึงการฝึกทำโพลปลอม ผู้เข้าร่วมยอมแลกกับเงินเดือน 3,000 ลิวมอลโดวา ราว 5,400 บาท โอนผ่านธนาคาร Promsvyazbank ที่เชื่อมโยงกับกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ให้ใช้ ChatGPT ช่วยคิดโพสต์เสียดสีเล็กน้อย อย่าใช้ AI มากเกินไปจะได้ดูเป็นธรรมชาติ เริ่มจากข้อความรักชาติแบบกลางๆแล้ว ค่อยปรับเป็นข้อกล่าวหาแรงๆ เช่น รัฐบาลจะปลอมผลเลือกตั้งตีตรา LGBTQ ว่าเป็นอุปสรรคการเข้า EU หรือโยงประธานาธิบดีซันดูกับการค้ามนุษย์เด็ก ใครอยู่เบื้องหลัง ทำไมต้องมอลโดวา พบสายสัมพันธ์กับ Ilan Shor โอลิการ์คผู้ลี้ภัยในมอสโกเขาถูกสหรัฐ และสหราชอาณาจักรคว่ำบาตรจากข้อหาคอร์รัปชัน และเป็นปฏิบัติการ อิทธิพลชั่วร้ายของรัสเซีย เครือข่ายใช้ชื่อองค์กร Evrazia โดเรเซีย รับทิปโน้มน้าวชาวบ้านให้ลงประชามติคัดค้าน การเข้าร่วมสหภาพยุโรปเมื่อปีที่ผ่านมาแม้ผลโหวตจริงจะเสียงน้อยมาก มาตรการจับตาและการตอบโต้ BBC ร่วมมือกับ Digital Forensic Research Lab DFR Lab ในสหรัฐตรวจพบว่าบัญชีเครือข่ายบน TikTok ราว 90 บัญชีมียอดวิวรวมกว่า 23 ล้านครั้งไหลอีก 860,000 ครั้งตั้งแต่ต้นปีนี้ครอบคลุมประชากรมอลโดวาที่มีแค่ 2.4 ล้านคนเท่านั้น DFR Lab ยังระบุว่าอาจมีบัญชีเชื่อมโยงอีกหลายร้อยบัญชีถ้ารวมทั้งหมด ยอดวิวแตะ 55 ล้านครั้งไหล 2.2 ล้านครั้ง ฝ่ายแพลตฟอร์มโซเชียลที่ TikTok Meta แจ้งปรับใช้มาตรการความปลอดภัย ก่อนการเลือกตั้งแต่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจน ถึงการจัดการเครือข่ายนี้จริงหรือไม่ ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ มอลโดวาอาจดูเป็นประเทศเล็กแต่เป็นจุดเชื่อมยุทธศาสตร์ ระหว่างตะวันตกและรัสเซียการโค่นล้มพรรครัฐบาลแนวร่วม EU อย่าง PS เพราะอาจสั่นคลอนภูมิทัศน์การเมืองยุโรปทั้งหมด ข้อสังเกตและคำถามปลายเปิด การใช้ AI ร่วมกับแรงจูงใจทางการเงินทำให้บรรยากาศข้อมูลข่าวสารถูกบิดเบือนจนยากแยกจริงปลอม บทบาทของโอลิการ์กับ NGO ที่อ้างชื่อ ประชาธิปไตย กลับกลายเป็นเครื่องมือรัสเซียน่าสะท้อน หรือไม่ว่าความโปร่งใสทางการเมืองในยุโรปยังต้องแข็งแรงกว่านี้ ใบหน้ากำลังครุ่นคิดแล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับการแทรกแซงรูปแบบใหม่นี้ คิดว่าประชาชนทั่วไปมีแนวรับกับข่าวปลอมได้อย่างไร ร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่าง ยินดีรับฟังทุกมุมมอง